สวัสดีคุณผู้ชมครับผมแล้วก็กลับมาพบเช่นเคยนะฮะกับรายการคมชัดลึกอวอร์ด Special ครับกับพวกเรานะฮะที่จะกลับมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารในวงการบันเทิงแบบร้อนๆแซ่บๆครับ
ค่ะรวมถึงงานประกาศรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ รวมโมเมนต์ประทับใจและความรู้สึกของเราผู้ได้รับรางวัลในครั้งนี้ค่ะ
ใช่แล้วครับผมวันนี้นั้นมีเรื่องร้อนอะไรบ้างคุณปูนติดตามเลยดีกว่าครับผม ตามต่อกันอีกครับว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรกับประเด็นไฮโซสาวออกมาเปิดข้อมูลดารายืมของไล่เลียง list ทรัพย์สิน ห้า ชิ้น ยังไม่ได้คืนมูลค่ากว่า หกสิบสอง ล้านบาททำเรื่องแดงขึ้นมาอีกครั้งครับหลังมีการให้โอกาสคืนของไปแล้วก่อนหน้านี้แต่ดูว่าไม่ได้ทำตามที่ขีดเส้นไว้ชัดเจนเรื่องจนกลับมาแดงและเป็นเรื่องฉาวอีกรอบขณะที่ล่าสุดนั้นนะครับมดดำคชาภาที่เป็นเสมือนสื่อกลางออกมาชี้ครับว่าทรัพย์สินบางรายการอยู่ในร้านแล้วมูลค่ากว่า ยี่สิบ ล้านบาทยังไม่พอเท่านั้นครับทางด้านของหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยก็ออกมาลั่นชื่อนักแสดงดังคุณแม่อย่างดิวอริสราผ่านรายการโยงกรณีดังกล่าวทำคนยิ่งเพ่งเล็งเข้าไปอีกฮะและต่อมาครับเพจดังเนี่ยนะฮะก็งัดหลักฐานการพูดคุยของดิวอริสราออกมาแชร์ให้เห็นกันตอนรุ่งสางทำหลายคนนั้นตั้งตาอ่านว่าประเด็นที่คุยกันคือเรื่องอะไรงานนี้เอ่ยชื่อมาเต็มๆคุณเกตคุณเทสบอสชินและก็แมนเป็นการเรียกรวมพลเพื่อการพูดคุยในทีเดียวส่วนประเด็นที่พูดคุยนั้นจะเป็นเรื่องไหนต้องให้นักแสดงสาวออกมาชี้แจงเรื่องนี้ด้วยตัวเองก็ต้องจับตาต่อไปขณะที่หลังจากที่กรณีของดารายืมของแดงขึ้นมานั้นแม้ว่าจะมีการโยงอักษรย่อต่างๆและมีการหยิบชื่อของดิวอริสรามาพ่วงประเด็นนี้ทางฝั่งนักแสดงคุณแม่ยังสวยนั้นก็ไม่ได้ออกมาเคลื่อนไหวตอบโต้ชี้แจงหรือแย้งประเด็นนี้แต่อย่างใดได้ข้อมูลเพียงแต่ฝั่งคนให้ยืมก็เท่านั้นทั้งนี้เรื่องราวฝั่งคุณดิวอริสราที่มีชื่อนั้นต้องร้อยเจ้าตัวออกมาเปิดใจเล่าว่าที่ถูกโยงนั้นเป็นประเด็นที่แค่โยงมาหรือเป็นเรื่องจริงประการใดขณะที่แชทดังกล่าวที่หลุดออกมานั้นเป็นชื่อของดิวอริสราและภาพของเธอก็ต้องออกมาเคลียร์เช่นกันว่าใช่ของจริงหรือไม่มาต่อกันที่คุณแม่ลูกสามอย่างชมพู่อารยาเอฮาเกตครับที่เพิ่งจะออกงานไปไม่นานมานี้นอกจากจะอัปเดตชีวิตของลูกสาวน้องแอบิเกลแล้วยังถูกถามเรื่องของนักแสดงรุ่นน้องในผู้จัดการเดียวกันอย่างดิวอริสราที่หลังจากมีครอบครัวแล้วเป็นอย่างไรบ้างรวมถึงกระแสข่าวที่ชี้โยงไปโดยสีหน้าท่าทางของแม่ชมนั้นเข้าใจได้เลยว่าลำบากมากเพราะเป็นคนวงนอก
ก็เออจริงๆก็ ก็ผูกพันนะเนาะเออก็เราก็รู้รู้จักกันมานานอะไรเงี้ยนะคะแต่ว่าเราก็ไม่ได้อยู่ในจุดที่ว่าเออ ไม่สามารถที่จะ แสดงความคิดเห็นนะหรือว่า เออ ไม่รู้จะ แนะนำหรือว่าจะอะไรเงี้ยเพราะว่าเราไม่ได้รู้สถานการณ์แบบรอบด้านอะไรเงี้ยค่ะก็ รู้เท่าทุกๆคนซึ่งเราก็ไม่ ไม่ไม่ได้รู้ในทุกแง่มุม ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็ ก็เลยไม่ ไม่รู้ว่าจะต้องพูดอะไร เออนึกออกไหมคือไม่รู้ว่าจะต้องมีก็ก็ติดตามไป ไปกับทุกคนอะไรเงี้ย อืม ก็ไม่ได้ชอบที่จะเห็นไม่ว่าใครก็ตามแบบ ต้องทุกข์หรือว่าว้าวุ่นหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะ
เป็นข่าวที่หลายคนช็อกและก็ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นนะฮะหลังจากแซ็ก i-Zax อดีตนักร้องดังยุค สองพัน หลานชายนักร้องชื่อดังแมวจิรศักดิ์ปานพุ่มถูกจับกุมขณะสั่งซื้อยาไอซ์โดยเจ้าหน้าที่นั้นได้เปิดเผยข้อมูลออกมาชัดเจนพร้อมสืบสาวราวเรื่องต่อถึงเส้นทางต่างๆซึ่งทางเจ้าหน้าที่ปปสนั้นเผยว่ามีคนบันเทิงนักร้องไฮโซอีกจำนวนหนึ่งรวมถึงบุคคลทั่วไปกว่าหนึ่งร้อยคนอยู่ในกลุ่มไลน์ที่ซื้อขายยาเสพติดขณะที่หลายคนนั้นก็แห่กดออกจากกลุ่มไลน์เปลี่ยนภาพโปรไฟล์กันหลังจากเกิดเรื่องโดยในกลุ่มดังกล่าวนั้นนะฮะใช้วิธีการส่งยาด้วยการว่าจ้างให้วินมอเตอร์ไซค์นำพัสดุที่ซุกซ่อนยาเสพติดไปส่งให้กับลูกค้าโดยพี่วินเนี่ยนะครับก็ไม่รู้ว่าภายในพัสดุนั้นคืออะไรย้อนกลับไปครับแซ็ก i-Zax หรือว่าแซ็กพัชรพลปานพุ่มนั้นเป็นนักร้องดังในยุค สองพัน และเป็นหลานชายของแมวจิรศักดิ์ปานพุ่มนักร้องดังในตำนานซึ่งหนุ่มแซ็กพัชรพลนั้นนะครับยังเป็นนักร้องนำวง i-Zax ด้วยซึ่งเป็นวงดนตรีที่มีชื่อเสียงในยุค สองพัน และเคยอยู่ในสังกัดค่ายจีนี่เรคคอร์ดของค่ายยักษ์ใหญ่อย่างแกรมมี่ซึ่งผลงานของวง i-Zax นั้นนะครับที่ได้รับความนิยมสูงอาทิปวดใจดอกไม้กับหัวใจคนรักกันซึ่งแต่ละเพลงนั้นยังคงอยู่ในใจแฟนเพลงหลายคนจนถึงทุกวันนี้และยังถูกหยิบนำกลับมาร้องให้เห็นกันอย่างต่อเนื่องทั้งนี้ครับหลังหมดสัญญากับแกรมมี่นั้นสมาชิกวง i-Zax แต่ละคนต่างก็มีเส้นทางของตนเองด้านแซกเองเคยผันตัวไปเป็นครูสอนดนตรีในวงโยธวาทิตและแม้มีหน้าที่การงานที่แตกต่างจากเดิมแต่แซกนั้นยังคงชื่นชอบในงานดนตรีและแซกก็ยังได้เริ่มต้นครอบครัวเขามีลูกแล้วและเป็นพ่อทำให้ชีวิตของเขานั้นมีมุมมองใหม่ที่ต่างไปจากเดิมมาตอนที่อีกหนึ่งพระเอกที่น่าจับตามองตอนนี้ครับเรียกว่านั่งแท่นลูกรักของพี่บอยเลยทีเดียวนะฮะนั่นก็คือหนุ่มเอมสรรเพชญ์ลูกชายพิธีกรชื่อดังอย่างดูสัญญานั่นเองครับที่ตอนนี้นั้นกลายเป็นพระเอกเต็มตัวแล้วและก็กำลังเดินเครื่องงานแสดงเต็มที่เพื่อให้แฟนๆนั้นได้ชมกันและกลางปีนี้จะได้เห็นฝีมือของหนุ่มคนนี้แน่นอนขณะที่เจ้าตัวนั้นออกงานล่าสุดครับเรียกว่าจากเด็กนอกก็ค่อยๆเรียนรู้การอยู่ในวงการบันเทิงไทยสามารถรับมือกับคำถามของพี่ๆสื่อมวลชนได้อย่างคล่องปากพร้อมกับอาการเขินเบาๆหลังถูกแม่แม่ makeup artist นั้นอวยยศเบ้าหน้าหล่อฟ้าประทานอาการเขินของหนุ่มคนนี้จะเป็นยังไงนั้น skill ตอบคำถามจะดีขึ้นแค่ไหนไปดูกันครับ
เป็นเกียรติมากจริง ๆ ครับแล้วผมจะพยายาม โชว์สินค้าให้ดีที่สุดแล้วแล้วเป็นตัวแทนของสินค้าให้ดีที่สุดจริงๆครับทุกทุกโอกาสที่รับผมผมปลื้มมากจริง ๆ ครับชมได้อยู่แล้วครับแล้วก็อย่าว่ากันนะ ถ้าเกิดผมเขินแค่นั้นแหละ ครับ
เบ้าหน้าฟ้าประทาน
ได้ครับ
หล่อแบบหมาเห่าอะไรอย่างเงี้ย
get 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 ผมโตแล้ว ไม่ได้แล้วก็ก็ได้อยู่แหละ ใช่มีความมั่นใจเพิ่มขึ้นจริงๆครับแล้วเราเริ่ม ปลดปล่อยได้มากขึ้นได้เริ่มเคยชินกับทุกคนคือหน้าเริ่มคุ้นๆกันแล้วอ่ะ เป็นเพื่อนกันแล้วแหละ